ตัวเมียเพิ่นว่า
วัดค่ะ
ละเมอเนี่ยไอ้ยิ้มละเมอหลับไปแล้วละเมอเพิ่นหลับอยู่ละเมอเพิ่นดีใจแล้วมันสิได้ลงนอน
บุญมันนี่มันบอกเป็นตรงกัน พุ่มวัดนี่ตรงปัจจุบัน งานสมทวินคนมัน ไปเป็นเนี่ยมัน เขารู้จักกันเลย
บ่ได้ว่าให้ปีได้ล่าออก
ไว้แล้วจะเล่า
นั่นไปยังมาล่าสิล่าออก
คุณหน้าไปดีครับ ร้านเจ้าข้าตำบล
มีแต่ข่อยสิไปวัดประชาไปคุ้ม สอบ
คุ้มสอบ
ข่อยก็บ่ฮู้ว่าไผสิมา เออ
คุ้มสอบก็ว่างไว้ก่อนบ่เด้อ
เมื่อสักคนเมื่อสักคน
นี่ละกะซั่น
ไผสิมาเว้ย
โอ้
ไผสิมาเฮ็ด
เขาสิมาหยัง แต่งตั้ง มันต้องมีใบอันตาตั้ง
คำว่าแต่งตั้ง
ถ้ามาแต่งตั้งน่ะ
เพิ่นแต่งตั้งอยู่
เออ
แต่ว่ากันให้เฮาไปฮับเอา งาน
ยายนี่เท่ารับไปหับอ่ะ ย่างไปโลด
ข่อยก็บ่รู้จักข่อยก็บ่เห็นอยู่แล้วนี่
เขาต้องหูจักนี่คนมาหลายๆเลยเตือนมาเตีย บ่ได้ไหม
ถ้าเห็นอยู่ข้างนอกมันสิค่ะ
จันไลฟ์ข้างนอก เจ้าเป่าไป
พูดบ่ได้
ใส่เสื้อขาวมาพร้อม
จ้า